สวัสดีครับพบกับผมนะครับลุงชัยเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้แจ้งราคาผักนะครับผมเพราะว่า วันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับทางตลาด ขายส่งผักนะครับ ตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีนะครับปิดทำการนะครับก็เลยไม่มีราคา ของวันนี้วันล่าสุดแจ้งเข้ามานะครับวันนี้ผมจะมานะครับทำคลิปในเรื่องของ การเล่าสู่กันฟังนะครับผมได้ไปอ่าน เรื่องราวนะครับในเว็บ นะครับในเว็บหนึ่งนะครับ ก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะครับน่าสนใจก็เลยว่า อยากแชร์นะครับอยากจะแชร์เรื่องราวนะครับมา เล่าสู่ท่านเกษตรกรและก็พ่อค้า แม่ค้าทั่วไปนะครับได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะครับผมก็มีเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องชื่อเรื่องว่าทำไมเกษตรกรถึงรวยช้านะครับ แล้วทำไมพ่อค้าคนกลางถึงรวยเร็วนะครับ อันนี้ก็จริงไม่จริง แค่ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่า คนเป็น พ่อค้าคนกลางแล้วก็คนเป็น ชาวสวนนะครับเกษตรกรนะครับ รวยจริงไหมนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงหัวข้อนะครับที่ผมจะมา เล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มารับฟังเรื่องราวกันเลยนะครับผมนะครับก็เป็นเรื่องของ กลไกของตลาดนะครับ เรื่องมีอยู่ว่านะครับทำไมนะครับ เราเป็นเกษตรกรนะครับถึงรวยช้านะครับทำไมพ่อค้าคนกลางถึงรวยเร็วนะครับ การจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผัก เราต้องเข้าใจกลไกของตลาด ไม่งั้นเราจะเสียเปรียบนะครับ สิ่งที่ควรนะครับสิ่งที่เรานะครับควรได้นะครับเรากลับไม่ได้นะครับ ผมเคยไปขายผักสดที่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับผมเริ่มจาก เราไปตัดผักที่หน้า ตลาดมาขายหมายความว่าที่หน้าตลาดนะครับ ข้างๆ ติดกันจะมีซอยสำหรับรถบรรทุก ผักผ่านเข้าประมาณ100 เมตร นะครับ จะมีการเก็บเงินรถกระบะปิกอัพทั่วไปนะครับบรรทุกมากน้อยคันละ100 บาท ส่วนรถลูกค้าที่จะมาจ่ายตลาด เป็นรถเปล่าไม่มีพืชผัก จะมีอีกเลนหนึ่งนะครับไม่ต้องเสียตังค์ รถบรรทุกพืชผักทุกคันนะครับต้องต่อแถวรอคิวเรียกเก็บเงินนะครับ บางวันจ่ายตรงป้อมด่านแต่บางวันก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาเก็บถึงรถ เพื่อความรวดเร็วเรื่องการจราจรหลังจาก ผ่านด่านจ่ายเงินแล้วจะมีเจ้าหน้าที่จราจรโบกรถ เพื่อจอดรอคิวเข้าตลาดอย่างเป็นระเบียบ ข้างในตลาดจะถูกแบ่งไว้เป็นล็อกเป็นแถว เราไม่สามารถเลือกล็อกเลือกแถวเองได้เมื่อรถผัก ขับวนไปถึงลานขาย ก็จะมีเจ้าหน้าที่โบกเรียกให้รถแต่ละคัน เข้าจอดเอาผักลงแถวไหน ล็อกไหนรถผักจะเข้าจอดถึง หน้าล็อกของตัวเอง การขนผักลงจากรถจะมีเจ้าหน้าที่ขนลงให้เสร็จสรรพ คนตัดผักขายมีหน้าที่จ่ายเงินให้เจ้าของผัก และจ่ายค่าลานขาย ถ้าจะไม่ผิดก็ล็อกละ50ถึง100 บาทนะครับ เมื่อคงน่าจะเป็นราคาเมื่อหลายปีก่อนนะครับที่คนเล่าเขาก็ บอกมานะครับ แล้วก็นั่งขายผักเอากำไรต่อไปส่วนเจ้าของผักหรือเจ้าของรถ มีหน้าที่รับเงินแล้วก็ ขับรถกลับบ้าน ทางรถ ออกจะเป็นคนละทางกับทางรถเข้า แต่ไม่ต้อง กังวลเพราะจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเป็นระยะระยะ ในช่วงที่รอเข้าด่านแล้วก็รอเข้าคิว เข้าตลาดนี่แหละที่ผมและบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเจ้าเล็กเจ้าใหญ่เข้ามาติดต่อซื้อ อาจจะเหมาซื้อทั้งคันหรือบางส่วนหรือ บางรายการ ราคาแล้วแต่จะตกลงกัน จ่ายก่อนหรือจ่ายทีหลังหรือมัดจำแล้วแต่จะตกลงกันที่แน่ๆเมื่อของลงจากตลาด เมื่อของลงตลาดแล้วต้องจ่ายเงินกันให้เรียบร้อยไม่มีการติดค้าง เว้นแต่จะรู้กันจริงๆเท่านั้นนะครับ เนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมาจากร้อยพ่อพันแม่อย่าเชื่อใจกันมาก พืชผักที่ตลาด มีความต้องการจะมีสูง จะมีคนมาติดต่อซื้อเยอะ ลานขายผักสดจะเป็นลานโล่งไม่มีหลังคา ถ้าฝนตกต้องหาร่มกางเองลานผัก เริ่มขาย ช่วงเย็นถึงเช้าถ้าผักขายไม่หมดจะเอากลับไปบ้านก็ได้ ส่วนมากจะถูกวางทิ้งไว้ให้รถตักไปทิ้งโอ้โหน่าเสียดายนะครับ นึกขึ้นมาแล้วก็น่าเสียดายนะครับกว่าจะปลูกได้มันยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินนะครับ เวลาขายไม่หมดแล้วก็ต้องเอาไปทิ้งอย่างนั้นนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ก็แล้วแต่ละครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของกลไกตลาดนะครับแล้วก็ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ก็มาฟังต่อไปเลยนะครับ คนตัดผักขายจะได้กำไรหรือขาดทุนก็ไม่มีใครช่วยใครได้ ในช่วงเช้านี่แหละพวกรถ เล่ขายผักจะมาหา ซื้อผักในราคาถูกๆหรือเก็บผักที่ถูกทิ้งไปเล่ขายตามหมู่บ้านตามซอย แต่ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นผักไม่ดีหรือ ผักคัดทิ้งนะครับ แต่มันเป็นผักที่ขายไม่หมด หมดคนซื้อ พูดง่ายๆนะครับหมดคนซื้อไม่มีใครมาซื้ออีกแล้วนะครับ กลับมาที่รถบรรทุกผักเข้า ถ้าคันไหนได้ผักที่ตลาดกำลังหมด หรือเหลือน้อยมากนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ว่าโชคดีเพราะ ราคาในแต่ละวันนะครับแต่ละชั่วโมงอาจจะไม่เท่ากัน ไม่มีใครกำหนดหรือว่าแทรกแซงราคา ทุกอย่างเป็นไปตามกลไกตลาด เหตุที่ราคามันมีความผันผวน มันเป็นเช่นนี้พี่น้องเอ๋ยนะครับ คนเล่าเขาก็บอกมาอย่างนั้นนะครับ ต่อไปเลยนะครับ สมมุติว่าวันที่หนึ่งผักบุ้งล้นตลาด แน่นอนว่าราคาย่อมถูกและก็ขายยาก รถบรรทุกที่ขนผักเข้ามาส่วนมากก็จะเป็นพ่อค้าเหมือนกัน ไปเหมาสวนมา มีขายไม่ได้ เมื่อขายไม่ได้ ขายยากมันวันที่สองก็ไปหาอย่างอื่นมาขายดีกว่า หรือไม่เข้าตลาด แล้วถ้าวันที่สองพ่อค้าหลายๆคันไม่เอาผักบุ้งมาขายผักบุ้งก็ขาดตลาด มีราคา แย่งกันซื้อ สินค้าขาดตลาดทำให้ราคา สูงขึ้นนะครับ แล้วไอ้ที่ราคาในแต่ละชั่วโมงไม่เท่ากันมันเป็นอย่างไร อย่างที่บอกมันผักมันขาดตลาด ไม่ได้ขาดสวน ในเมื่อวันที่สองในช่วงเย็นรถผักบุ้งเข้าตลาดน้อยผักเริ่มมีราคาพ่อค้าในตลาดก็จะโทรแจ้ง โทรตามรถบรรทุกผัก ให้เอาผักบุ้งมาลง กว่ารถผักบุ้งจะมาถึงตลาดมันก็ต้องดึกแล้วถ้าผักบุ้งทุกคัน มาถึงตลาดพร้อมกันตอนดึกราคาจะเป็นอย่างไร คิดดูครับพี่น้อง แต่ไม่ต้องกังวลเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนักทีนี้ มาพูดถึงผักที่ไม่มีราคานะครับผักล้นตลาด ถ้ารถผักใจร้อนก็ต้องยอมขายถูก แต่ถ้าใจเย็นผักก็อาจจะขายไม่หมดหรือไม่ได้ราคาไม่ได้ขายเมื่อรถถึงคิวลงลานแล้ว ยังไม่มีคนมาตัดก็ต้องนั่งขายกันเองในลานผักส่วนรถก็ไปจอดไว้ข้างนอกหมายถึงบริเวณที่ทางตลาดจัดไว้ให้จอดส่วนมาก ยอมขายในราคาถูก หรือบางคันมาเป็นครอบครัว ภรรยาเป็นคนนั่งขายในลาน สามีกับลูกกับญาติกับลูกน้องออกไปหาเหมาสวนแบ่งหน้าที่กันทำ คือทำเป็นธุรกิจครอบครัวเลยว่างั้นเถอะนะครับ หรือบางกลุ่มเป็นขาประจำซึ่งกันและกันนะครับ บางครอบครัวก็ทำสวนเอง ขนบรรทุกเอง ขายเอง ทำกันเป็นครอบครัว ปีหนึ่งได้เป็นล้าน โอ้โห <laughs> ได้เยอะจัง ผมอยากทำอย่างเขาเหมือนกันแต่ตอนนั้นยังไม่มีครอบครัวและไม่มีสวนเป็นของตัวเอง ผมตัดผักขายอยู่ประมาณครึ่งปีก็ออกไปตระเวนเหมาสวนกับเพื่อนอยู่อีกครึ่งปีรู้สึกลำบากมาก ก็เรายังไม่มีสวนประจำ จะไปเข้าสวนที่มีเจ้าประจำก็อาจมีปัญหากัน เลยออกจากตลาดมาปลูกพวกมะละกอ ฟักแฟง ผักชี กะว่าจะปลูกเองขายเอง แต่พอผลผลิตออกมาเจอช่วงไม่มีราคา ก็เลยเจ๊งไป ทำสวนอยู่1 ปีพอดีมีญาติอยู่ก็เลยวิ่งไปเหมาสวนที่ต่างจังหวัด ขายทั้งตลาดรางรถไฟและตลาดพูนผล ตลาดที่นี่เล็กกว่าตลาดสี่มุมเมืองว่างั้นนะครับ สมัยนั้นค่าตลาดเก็บคันละ50 บาท ค่าลานไม่ต้องจ่าย เพราะไม่มีลานเหมือนสี่มุมเมือง วางขายบนรถเลย ตลาดที่นี่ไม่ค่อยจะวุ่นวายมากเท่าไหร่ สวนไหนใครมีรถปิกอัพเอง ถ้าคำนวณแล้วคุ้มค่าน้ำมันก็บรรทุกมาขายเองได้เลย ไม่ต้องเสียเปรียบพ่อค้า ความจริงถ้าเรามีพืชผลไม่มาก ไม่มีพรรคพวกในตลาด อย่าเข้ามาในตลาดใหญ่เลย ส่วนมากมักจะเสียเปรียบพ่อค้า แต่มันก็ท้าทาย คือถ้าเรามีผักที่กำลังขาดสวนจริง ไม่ใช่ขาดตลาด เช่น ผมเคยวิ่งรถหาผักทั้งวันได้ผักชี 30 กิโล ซื้อสวนมาโลละ 30 บาท ขายได้โลละ 120 บาท หักค่าน้ำมัน 400 บาท สมัยนั้นน้ำมันราคาถูกมาก ค่าตลาดค่าลานกำไรเหลือตั้ง 2,000 เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเอาผลิตผลของตัวเองขายตลาดขายส่ง ถ้าคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วคุ้มก็มาเลย อย่าไปกลัวเกินเหตุ ถ้าเป็นตลาดใหญ่แล้วเราไม่มีเพื่อน เริ่มแรกก็ให้มาสำรวจตลาดเขาก่อน ดูกฎระเบียบเขาสังคมของเขาดูเส้นทางเข้าออก ลานจอด ห้องน้ำ เพราะสินค้าเกษตรมันมาเสียเที่ยวไม่ได้ ยิ่งเป็นผักสดจะอยู่บนรถนานไม่ได้ มันจะร้อนแล้วก็เสียเร็ว ฉะนั้นมือใหม่ต้องสำรวจลู่ทางก่อนจะมาอย่ากลัวจนเกินไปเพราะคนเราไม่มีใครเกิดมาวันแรก ก็กินข้าวเป็นเดินได้ทุกอย่างต้องเรียนรู้ จากที่ฟังมานะครับ ที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับที่เขาเล่ามาและเขาเอามาเล่าต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ประสบการณ์ของผมนะครับผมเอามาเล่าต่อผมเอามาแชร์ต่อท่านเองนะครับผมนะครับ ก็สรุปว่านะครับก็ นะครับ พ่อค้านะครับพ่อค้าคนกลางนะครับเขาอยู่ได้นะครับเขาอยู่ได้เนื่องจากเขามองเห็นตลาดนะครับมองเห็นตลาดมองเห็นโอกาสเขามองเห็นข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับข้างหน้าก็คือสถานการณ์นะครับราคาความต้องการของตลาดว่า ตลาดมีอะไร มีผักอะไรที่ขาด นะครับแล้วก็กำลังเหลือน้อยนะครับราคามันก็จะปรับขึ้นนะครับแม่ค้าในตลาดเขาก็จะปรับขึ้นนะครับเขาก็มองเห็นโอกาสแล้วนะครับ และทีนี้เขาก็จะมองเห็นอีกด้านหนึ่งก็คือด้านการผลิตก็คือ สวนผักของเกษตรกรทั่วไปนะครับเขาก็รู้ว่าเกษตรกร เขาปลูกอะไรกันนะครับปลูกเยอะปลูกน้อยเท่าไหร่นะครับช่วงนี้มีอะไรผลผลิตออกอะไรกำลัง ถึงระยะเก็บเกี่ยวนะครับเขาจะมองเห็นนะครับเขาจะมองเห็นเขาก็มีการวางแผนนะครับเขาจะมีการวางแผน ว่าเอ้ย ช่วงนี้ราคาผักอันนี้กำลังขึ้นนะครับกำลังขึ้นกำลังเหลือน้อยนะครับราคากำลังปรับขึ้นนะครับ เขาก็จะรีบไปนะครับรีบไปหาเกษตรกรนะครับไป รีบไปเหมาสวนนั่นแหละนะครับไปเจรจาไปคุยต่อรองราคาเหมาสวนกับเกษตรกร นะครับว่าให้เท่าไหร่นะครับให้ราคาเท่าไหร่เพื่อ นำไปขายจำหน่ายในตลาด ส่งให้กับแม่ค้าแล้ว หักลบกลบหนี้หักลบกลบอะไรแล้ว ค่าขนส่งค่าบริหารจัดการอะไรแล้วนะครับ มันจะเหลือกำไร มากเท่าไหร่น้อยเท่าไหร่นะครับ เขาจะรู้ทันนะครับเขาจะรู้ทันเขาจะวางแผนถูกนะครับนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ พ่อค้าคนกลางนะครับเขาอยู่ได้แล้วก็เขามีโอกาสที่จะทำกำไร ได้ทั้งกำไรมากแล้วก็กำไรน้อยนะครับโอกาสที่เขาจะขาดทุนก็มีอยู่นะครับแต่ไม่ใช่ไม่มีนะครับแต่ว่ามันเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ หันมาที่เกษตรกรของเรานะครับเกษตรกรของเรานะครับ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับในเรื่องของการตลาดนะครับ พูดตรงๆนะครับบางท่านอาจจะรู้นะครับบางท่านก็อาจจะรู้เพราะบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็เป็นทั้ง พ่อค้าที่นำผลผลิตของตัวเองไปจำหน่าย ขายส่ง หรือขายปลีกในท้องตลาดนะครับบางท่านอาจจะรู้นะครับ แต่ก็ยังเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยอยู่นะครับส่วนมากก็ไม่ค่อยจะรู้นะครับไม่ค่อยจะรู้นะครับก็เลย ขาดการวางแผนในด้านในเรื่องของผลผลิตนะครับปริมาณผลผลิตที่จะออกสู่ตลาดนะครับส่วนมากก็จะปลูกตามที่ ราคาปัจจุบันนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่คือหรือว่า พ่อค้าคนกลางมา บอกให้ปลูกอันนั้นปลูกอันนี้ปลูกอันนี้ปลูกอันนั้นราคาเท่านั้นเท่านี้ก็จะปลูกตามพ่อค้าคนกลาง นะครับพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วพ่อค้าคนกลางมารับซื้ออีกทีหนึ่งก็บอกราคาอีกราคาหนึ่งนะครับที่ต่ำลงกว่า ปกติ กว่าตอนที่ พ่อค้าคนกลางมาบอกให้ปลูกนั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือความเสี่ยงของ เกษตรกรนะครับเกษตรกรผู้ผลิตเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงหลายด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งทางด้านราคานะครับทางด้านราคาทางด้านการตลาดคือไม่รู้ราคาจริงๆในตลาดแล้วก็ เรื่องของดินฟ้าอากาศด้วยนะครับ พอปลูกไปก็ประสบกับภาวะแห้งแล้งนะครับ ขาดน้ำไม่เพียงพอนะครับแล้วก็เรื่องของโรคแมลง ที่ระบาดแล้วก็ ดื้อยานะครับมีการดื้อยาด้วยนะครับ ผลผลิตก็ที่ออกมาก็ น้อยอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีคุณภาพด้วยนะครับไม่มีคุณภาพราคาก็จะถูกกดลงไปอีกครับนี่แหละก็คือความเสี่ยงนะครับแล้วก็ด้านอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งทางด้านแรงงานด้วยนะครับแรงงานบางทีหาแรงงานมา ช่วยในการ ผลิต ก็ไม่ได้นะครับ ไม่เพียงพอนะครับ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ทันก็ทำให้ ผลผลิตเสียหายนะครับ ราคาก็ตกต่ำลงไปอีกนะครับถูกกดลงไปอีกนะครับอันนี้เราจะไปโทษพ่อค้าคนกลางฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะครับมันก็ เขาก็ต้องเขาเรียกว่ารักษาผลประโยชน์ของตัวเองเหมือนกันนะครับป้องกัน การขาดทุนก็อย่างว่านั่นแหละอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนั่นแหละว่าพ่อค้าคนกลางเขาบริหารจัดการได้นะครับในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะครับ ส่วนเกษตรกรของเราเนี่ยมันยากมากนะครับที่จะบริหารจัดการด้านความเสี่ยงยกเว้น ท่านใดที่มีแรงงานในครอบครัวเยอะแล้วก็ทำเป็นธุรกิจครอบครัวอย่างที่เรื่องเล่าเขาเล่ามานั่นแหละนะครับ ทำเป็นครอบครัวนะครับแบ่งหน้าที่กันทำ นะครับอันนี้ก็จะ ลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะแล้วก็บริหารจัดการได้ดีมากนะครับป้องกันการขาดทุนนะไม่ค่อยขาดทุนนะครับไม่ค่อยขาดทุนหรือว่าขาดทุนน้อยมากนะครับก็จะ ส่วนมากก็จะเป็นมีกำไรนะครับ บางทีบางช่วงก็บางปีก็มีกำไรมากบางปีก็มีกำไรน้อยนะครับ ส่วน การขาดทุนก็น่าจะมีน้อยมากนะครับ ส่วนมากถ้าทำได้แบบนี้ก็จะเอาสรุปแล้วก็คือนะครับสรุปแล้วก็คือ พ่อค้าคนกลางนะครับเขาจะบริหารจัดการได้เพราะเขามองเห็นรอบตัวนะครับมองเห็นรอบตัวมองเห็นทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังนะครับก็คือทั้ง ในด้านการตลาดและก็ด้านการผลิตนะครับผลผลิตคือเขามองเห็นหมดบริหารจัดการได้หมดป้องกันความเสี่ยงได้หมดนะครับส่วนเกษตรกรของเรานะครับมองเห็นด้านเดียว ก็คือด้านการผลิตนะครับแล้วแถมยัง ไม่สามารถที่จะ ควบคุมนะครับ ปัจจัย บางอย่างได้นะครับผมนะครับ ก็เลยทำบางปีบางครั้ง ก็ทำให้ มีการขาดทุนได้นะครับ เป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะมากมายนะครับ สุดท้ายนะครับแนะนำเกษตรกรนะครับที่อยากจะนำผลิตผลของตัวเองนะครับ ออกขายตามตลาดเองนะครับ ก็ให้มองหาที่ตลาดที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดนั่นแหละนะครับ เริ่มจากตลาดในตัวตำบลนะครับ ตลาดเช้าตลาดเย็น ตลาดสดอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าผลิตผลของเรามาก พอนะครับ ก็ไปดูตลาดที่อำเภอนะครับ ตลาดที่จังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตลาดจาก ที่ไหนๆก็ ให้มันอยู่ใกล้ที่สุดนั่นแหละนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ สวนของเรานะครับ ที่บ้านของเรานั่นแหละนะครับ ก็ดูเอานะครับว่าเราสามารถ ทำได้แค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้อง ขึ้นอยู่กับเรามี ต้นทุนทั้งในด้าน การขนส่งนะครับ มีรถเป็นของตัวเองนะครับ ต้นทุนในการขนส่งค่าน้ำมันนะครับ ก็ต้องดูเอานะครับที่ความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับผมนะครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมก็อยากจะขอแนะนำนะครับ เกษตรกรนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ เพื่อที่จะ สามารถบริหารจัดการได้นะครับ เข้ามารับชมรับฟังนะครับเรื่องการรายงานราคาผักนะครับ ราคาพืชผัก ราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ รองลงมาก็จะเป็นตลาดไทยนะครับ ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าผมจะ นำ เอาเฉพาะราคาของ ตลาด ศรีเมืองนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ มารายงานนะครับ เนื่องจากเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ มีราคาผักพืชผักหลากหลายชนิด แล้วก็เขาก็จะอัปเดตทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ เขาปิดทำการ นะครับ ก็ ไม่อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้พลาดโอกาสนะครับ พลาดข้อมูลดีๆ มีประโยชน์นะครับผมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมลุงชัย ไร่บ้านนา Channel นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ